ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะ กับเซียน เลขล่างนะครับล่างอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็พ่อแต้มก็ต้องวอยฟังก่อนเนาะงวดนี้เป็นงวดแรก นะครับที่เพิ่นได้ส่งมาให้พ่อแต้ม ลองเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแนวว่าซั่น มันเข้ามานี่ก็หลายงวดแล้ว มันวางสี่เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อแต้มก็สิเป็นงวดแรกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนำกันลองเบิ่งเนาะครับ เอฟ ซี เถื่อมัน เดินต่ออีกนะครับ พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นให้มา ล่างอย่างเดียวนะครับเด้อพ่อแต้มก็ตั้งฉายาให้เพิ่นเซียนเลขล่างนะครับเนาะ ครับสิบหก สิบหกมียอนะครับ หกหก ครับเซียนเลขล่างนะครับเนาะ ครับ ล่าง ครับเพิ่นให้มาจั่งซี้นะครับเด้อ เอฟ ซี สองตัว ครับ สี่กับเก้านะครับ ครับเน้นที่เก่านะครับ เอฟ ซี แต่ว่ากสิเลขกสิหลายหางแดนะครับอย่างละสี่หางเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันก่อนกับ เอฟ ซี หลักสี่นะครับเนาะหลักสี่ สี่หนึ่ง โอ้ สี่สอง สี่หก สี่แปดนะครับ อย่างละสี่หางนะครับได้ เอฟ ซี ครับหลักสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปดนะครับ มาเบิ่งหลักเก้านะครับ ชัดเจนบ่น้อ เอฟ ซี ครับเซียนเลขล่างนะครับเนาะล่างวิ่งสี่กับเก้า เน้นที่เก้านะครับ จับคู่หลักเก้านะครับเนาะตัวเน้นเพิ่น เก้าหนึ่ง เก้าสอง โอ้สัตว์ดีไว้ตัวนี้ <laughs> เก้าสาม เก้าหก นี่ครับ เอฟ ซี กะว่ามันหลายตัวเขาเล่นแต่หลักเก้าก็ได้นะครับเนาะตัวที่มันเน้นมาให้นี่ ครับก็มีเก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสาม เก้าหกนะครับ ครับก็บ่หลายหางเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับตัวที่เพิ่นเน้นเนาะครับเนาะ ก็ ก็ถือว่าลายหางอยู่ดอกพ่อแต้มก็ ก็ว่าลายหางอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ แต่ที่จริงแล้วพ่อแต้มมักหลักเก้ามักตัวที่เพิ่นเด่นมานะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหก ล่างอย่างเดียวเด้อครับเด้อ หรือสิไปบนละงวดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเลขล่างเนาะครับเนาะเขามาแล้วกัดลายงวด ครับงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่พ่อแต้มได้เอามาลง ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ วันที่สิบหกมิถุนายนหกหกเซียนเลขล่าง ครับ ล่างวิ่งสี่กับเก้าเน้นที่เก้านะครับเนาะ ครับจับคู่กับมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เน้นที่เก้านะครับเนาะ เอาขอให้สุกๆมันๆเด้อครับเด้องวดนี้ขอให้เข้าปังๆนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็คิดได้สุกๆมันๆพ่อแต้มก็สิได้ดีใจนำ นะครับเนาะคันบ่เข้าบ่ถึกพ่อแต้มก็ เสียใจนำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็อยากให้ เอฟ ซี ถึก ครับพ่อแต้มก็อยากถึกคือกันนั่นล่ะ <laughs> พ่อแต้มบ่เพิ่นพ่อแต้มพ่อแต้มมักเด้อครับเก้านี่ อ่าพ่อแต้มสิไปซื้อ อ่า สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่นะครับ มาเก้าหนึ่งจัดเก้าหนึ่งมาเก้าสอง เก้าสามเก้าหกนี่มักผมมักพ่อแต้มมักคู่โตนะครับเพราะว่างามคู่โต นะครับแต่ว่า มันจะมีส่วนเลขพ่อแต้มอยู่ นะครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็น ส่วนเลขพ่อแต้มจะมีเก้าสามกับเก้าหกแม่นบ่ครับ อันนี้พ่อแต้มเว้าให้ฟังซื่อๆรถนี่ เก้าสามเก้าหกส่วนกับเลขพ่อแต้ม นะครับ แต่ว่าคันส่วนแล้วเทื่อบ่มากก็ได้ก็เก้าหนึ่งเก้าสองก็งามนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับเสาะแสวงหาติดตามตัวเลขแนวทาง ครับดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำคำเก่านะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเนาะไปเลือกซื้อเลือกหา ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับเพื่อโชคดีถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อครับเด้อถูกหวยรวยเงินกันพ่อแต้มท่าซีกัน ตัวเด่นตัวเด่นเนาะครับเนาะเด่นเก้านะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม